ชี้เป้า 5 ร้านโอมากาเสะหลักร้อย มือใหม่หัดลองทานได้ไม่ยากค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะคำว่าโอมากาเสะในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยหมายถึงการรับประทานอาหารตามใจเชฟ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ของการรับประทานอาหารแบบโอมากาเสะนะคะก็คือการที่เราเนี่ยจะเห็นเชฟปรุงให้เราแบบใกล้ชิด รวมถึงมีการอธิบายถึงวัตถุดิบถึงเมนูอาหารที่เรากำลังจะได้รับประทาน มันก็เลยทำให้เราอินเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แสนพิเศษมากๆ ราคาของคอร์สโอมากาเสะนะคะก็มีตั้งแต่หลักร้อย ไปจนถึงราคาแบบหลักหมื่นเลยนะที่เป็น 3 ดาวมิชลิน แต่สำหรับวันนี้นะคะเฟรมรวบรวมมาให้ 5 ร้านหลักร้อยเท่านั้นเอง อย่ารอช้าเริ่มเลยที่ร้านแรกชื่อว่าร้านโฮตารุโอมากาเสะค่ะ ร้านนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 799 บาท เสิร์ฟทั้งหมด 14 คอร์สสำหรับร้านนี้นะคะเขาบอกว่าเขาจะเลือกใช้วัตถุดิบที่ค่อนข้างดีสดใหม่ส่งตรงมาจากต่างประเทศ รวมถึงวัตถุดิบที่อาจจะหาได้ในประเทศไทย แต่บอกเลยว่าแต่ละคำเนี่ยล้วนพิเศษมากๆ และนอกเหนือจากโอมากาเสะนะคะ ถ้าทานเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่พอยังไม่หนำใจเนี่ยที่ร้านก็มีเมนูแบบ à la carte ให้เลือกอีกด้วย ร้านนี้มีทั้งหมด 3 สาขาก็คือที่จามจุรีพระราม 9 แล้วก็วัชรพลค่ะ ร้านที่ 2 ชื่อว่านิโกะโอมากาเสะนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 799 บาทได้ 9 เสิร์ฟ อีก 1 คอร์ส 999 บาทได้ 10 เสิร์ฟค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ บรรยากาศของร้านเนี่ยตั้งแต่หน้าร้านเลยเป็นแบบ homey น่ารักน่ารัก มีห้องเล็กๆ สามารถ private ได้ และถ้าเราไปกันแบบ 2 คนคู่รักหรือว่าไปกับเพื่อนเนี่ย คนก็ไม่เยอะจนอึกกระทึกคึกโครมเกินไป เหมาะสำหรับการแบบไปนั่งจูจีกัน หรือว่าจะเหมาทั้งห้องเป็น private ก็ได้นะคะสำหรับร้านนี้เนี่ยเชฟเนี่ยก็จะน่ารักเหมือนกัน จะค่อยๆ อธิบายเพราะเขาเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าเราไปรับประทานแล้วแบบเป็นมือใหม่ ปลานี้มาจากแม่น้ำนู้นใช้ส่วนนี้เนื้อเป็นสีแดงสีขาว เชฟค่อยๆ อธิบายเราเข้าใจแน่นอน ร้านนิโกะโอมากาเสะนะคะ ตั้งอยู่ที่โครงการ The Privilege ค่ะ ที่ตรงข้ามกับเมกะบางนาหาไม่ยากเลย ร้านที่ 3 นะคะ ชื่อว่าร้านเซริวซูชิ ราคาของคอร์สโอมากาเสะเนี่ยอยู่ที่ 890 บาท เสิร์ฟทั้งหมด 10 เสิร์ฟด้วยกัน ซึ่งร้านนี้นะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นมาเกือบจะ 10 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นการันตีเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของรสชาติแน่นอน แต่สำหรับสาขาที่เปิดเป็นโอมากาเสะเนี่ยมีแค่ 2 สาขาเท่านั้น และจุดเด่นของคอร์สโอมากาเสะที่นี่นะคะ เชฟบอกว่าเขาจะคัดสรรวัตถุดิบตามฤดูกาลเพราะฉะนั้นถ้าเราเคยไปกินร้านนี้แล้ว แล้วเราอยากจะกลับไปกินอีกเนี่ยเราก็จะไม่เบื่อเพราะเมนูของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปตลอดเลยล่ะค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้ว่า วันนี้มีปลาชนิดไหนเข้า วันนี้มีหอยอะไร วันนี้มีปูอะไร สอบถามเชฟได้เลย แล้วก็สามารถจองล่วงหน้านะคะ เพื่อที่เชฟเนี่ยจะได้เตรียมอาหารให้กับทุกคนได้อย่างพอดี แล้วก็แน่นอนว่าของจะสดใหม่สุดๆค่ะสำหรับร้านเซริวซูชิ 2 สาขาที่เสิร์ฟโอมากาเสะนะคะ นั่นก็คือที่ The Mercury ชิดลม แล้วก็ที่ Central Festival Eastville ค่ะ ร้านที่ 4 ชื่อว่าร้านกาโตะโอมากาเสะค่ะ ร้านนี้เสิร์ฟทั้งหมด 12 คอร์สในราคา 990 บาท ร้านนี้นะคะเป็นร้านโอมากาเสะที่เหมาะสำหรับคนไม่ชอบการปรุงสักเท่าไหร่ เน้นเรื่องความสดใหม่ของวัตถุดิบ เพราะว่าร้านนี้เขาบอกว่าเป็นการเสิร์ฟสไตล์เอโดะมาเอะที่จะไม่เน้นเรื่องของการปรุงเลยได้ปลามาแบบไหนนะคะ ก็แร่ให้เรารับประทานแบบนั้นเลยแหละ และใครที่อินกับเรื่องของซามูไรนะคะ ก็จะต้องชอบร้านนี้มากๆ เพราะว่าบรรยากาศของเขาเนี่ยจะตกแต่งเกี่ยวกับประวัติของซามูไรล้วนๆเลยแหละ ร้านนี้มีสาขาเดียวเท่านั้นนะคะ อยู่ที่รามคำแหงค่ะ และร้านสุดท้ายนะคะ ชื่อว่าร้านอากาโกะโอมากาเสะค่ะ ใครที่อยากจะพาลูกพาหลานไปด้วยนะคะ เขาก็มีคอร์สสำหรับเด็กเหมือนกันนะ ราคาของคอร์สเด็กเนี่ยอยู่ที่ 699 บาท มีทั้งหมด 10 เสิร์ฟ ส่วนของผู้ใหญ่เริ่มที่ 999 บาท มีทั้งหมด 12 เสิร์ฟค่ะ ร้านนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศชิลๆเหมือนกัน เหมือนนั่งอยู่ในสวนเลยเวลาที่เราไปญี่ปุ่นนะคะ หลายคนบอกว่าอยากจะไปนั่งชิลในสวนเซน ร้านนี้ให้บรรยากาศแบบนั้นเลยแหละค่ะ และคอร์สโอมากาเสะของที่นี่นะคะ ก็เป็นฟิวชั่นแบบรับประทานง่าย ส่วนใครที่บอกว่าอุ๊ยทานของดิบไม่ได้ ปลาบางชนิดรับประทานไม่ได้ ที่นี่เขามีโอมากาเสะแบบคอร์สปรุงสุกให้ด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองรับประทานอาหารสไตล์โอมากาเสะแต่กินของดิบไม่ได้ ให้เลือกเป็นคอร์สนี้ที่ร้านนี้เลยจ้ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ เป็นยังไงทุกคนใครเคยไปลองร้านไหนมาแล้วเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะคะ หรือว่ามีร้านไหนอยากแนะนำในราคาที่แบบสามารถจับต้องได้ หรือว่ามือใหม่หัดเริ่มทาน มีอะไรอยากแนะนำเข้ามาพูดคุยกันหน่อยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะ เดี๋ยวไปหา voucher โอมากาเสะมาแจก ถ้ายอดดูสูง